ได้เวลาที่เราจะประกอบอาหารกัน <laughs> อาหารมื้อเที่ยงครับแต่ต้องเตรียมตั้งแต่เช้าเพราะว่า เป็นแกงสมุนไพรครับ นี่ครับ ที่เราจะทำให้เห็นตัวนี้ สุดยอดเลยนะครับ เครื่องแกงตัวนี้ ไม่ต้องบอกครับว่าคืออะไร ครับเครื่องแกงที่ว่านี้นะครับก็คือตัวนี้ มีพริก พริกแห้ง เกะนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปลงในครก ก็โขลกครับ ทำไมต้องใส่เกลือด้วยอ่ะ มีเด็กๆถามวันก่อน เออเราก็เลยบอกเอาเกลือมีรสอะไรเค็ม เค็มไม่พอ มันจะต้องช่วยในการ ตำให้พริกแหลกได้เร็ว และที่สำคัญคือเกลือตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่จะนำ สารในพืชในผัก ที่เราจะมาปรุงอาหารกันเนี่ย ให้เข้าสู่ ระบบการ ย่อยได้ดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ พริก เราก็จะเอาพริกที่ตำแล้วเนี่ย ใส่ในหม้อ ที่ ต้มด้วยมะขามเปียก นะครับ มะขามเปียกก็จะให้รสเปรี้ยว
มันมีใยเนี่ยนะ
สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือ หยวกกล้วยเนี่ยครับ ตัดบัวยังเหลือใย แต่ตัดกล้วยนี่ก็ ไม่เหลือใยแล้วนะครับต้องเอาใยออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว
ใยก็จะมีในแกง
<laughs> มันอาจจะมีแต่เดี๋ยวมันจะไปพันลิ้นไก่นะครับ ลิ้นไก่ที่อยู่ในคอเรานะครับ <laughs> ทำไมเรียกลิ้นไก่ไม่รู้นะ เนี่ยครับเป็นสมุนไพรที่เราจะต้อง นำมาทำ เป็นอาหารในวันนี้นะครับ และแล้วหยวกกล้วยที่เราเตรียมไว้ก็ ประมาณนี้ครับ หยวกกล้วยนี้เป็นส่วนหนึ่งของลำต้นเทียมที่ ชูขึ้นมาเหนือดินนะครับ เพื่อที่จะเจริญไปเป็น ช่อดอก เป็นดอกเป็นหวีกล้วยให้เรารับประทานต่อไปครับ ลึกๆแล้วสรรพคุณของต้นหยวกกล้วยเนี่ย จะล้างพิษนะครับ โดยตามเอกสารเนี่ยระบุไว้ว่า ล้างพิษในทางเดินอาหารของเราดูดสารพิษในลำไส้เป็นหลักเลยนะครับ หน้าโควิดอย่างนี้ เราควรจะพิจารณาอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้บ้างนะครับ ยินดีนำเสนอนะครับ